สวัสดีครับผม จะพามาดูบ้านกรีน12นะครับบ้านบึงหนองโคตร แล้วเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยนะครับนี่คือที่จอดรถนะครับสามารถ จอดรถได้2 ถึง 2 คันเลยนะครับพื้นที่กว้างมากเลย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ข้างบ้าน เป็นลานปิ้งย่างทำบาร์บีคิวหรือจัดกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับผม กว้างมากเลย แล้วต่อไปเราจะไปดูส่วนอื่นของตัวบ้านนะครับ ครับทางนี้ก็จะเป็นทางประตูเข้าหน้าบ้านนะครับเป็นพื้นที่กว้าง ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นข้างบ้านอีกข้างหนึ่งนะครับ กว้างพอๆกับอีกฝั่งหนึ่งเลย ครับ แต่ต่อไปเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับ โดยตัวบ้านยังเป็นสภาพใหม่นะครับเป็นบ้านมือหนึ่งยังไม่ถูกการใช้งานเลย มีพื้นที่กว้างขวางมาก นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดไปชั้น2นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับผม ฝั่งทางนี้จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวจะอยู่หลังบ้าน ทาง นี่คือประตูออกหลังบ้าน นี่ครับ กว้างขวางมากเลยหลังบ้านต่อไปเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันเลยนะครับผม ครับผมนี่รูที่2ครับมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องเล็กนะครับผมห้องแรกเลย นี่ห้องเล็กนะครับ เล็กมาก ขนาดห้องเล็กนะครับยังกว้างขวางขนาดนี้อันนี้เป็นห้องน้ำ ชั้น2ครับห้องน้ำส่วนกลาง ต่อไปจะเป็นห้องใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ นี่ครับ กว้างขวางมากเลย ก็จะมี ชั้นระเบียง มีวิวให้ดูด้วยนะครับผม วิวชั้น2นี่เวลา ดูเวลานะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็นครับ แดดไม่ร้อนมากครับ แดดไม่ส่องเพราะว่า เราหันไปทางทิศตะวันออกนะครับบ้านหลังนี้ ก็จะมีวิวเมืองวิวอาคารหน่อยนึงนะครับ เรามาดูส่วนที่เหลือกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ สามารถ ใส่ตู้เสื้อผ้าหรือว่าทำเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับผม นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัว เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับบ้านกรีน12บึงหนองโคตรนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจผมจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีวิวหมู่บ้านให้ดูนะครับผม